เรื่องราวของหน่วยทหารอเมริกันบนแผ่นดินเวียดนามใต้เมื่อครั้งสงครามเวียดนามกำลังปะทุ สงครามเลือดเดือด ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ตอนที่ 31 ปริมาณการยิงเพิ่มความรุนแรงและหนาแน่นอย่างรวดเร็วข้าศึกเปิดฉากการยิงอย่างต่อเนื่องโดยไม่เปิดโอกาสหรือช่องว่างเว้นให้ฝ่ายถูกโจมตีได้ตั้งหลัก RPG อาวุธยิงช้าแต่อำนาจการทำลายล้างสูงเลือกจับโคนไม้ใหญ่เพื่ออาศัยการกระทบแตกของหัวจรวดระเบิดตัวเองแล้วสาดสะเก็ดออกทางด้านข้างเพื่ออาศัยความดังสนั่นหวั่นไหวกับเสียงคอยหยุดประสาทของฝ่ายศัตรู ในขณะที่อากาอาวุธยิงเร็วพยายามกดมุมยิงต่ำซัดสาดกระสุนไล่ตามโคนพุ่มไม้ที่คาดว่ามีศัตรูหลบกำบังอยู่ปฏิบัติการครั้งนี้เวียดกงถือหลักยิงก่อนยิงเร็วยิงหนักยิงต่อเนื่องพร้อมกับปรับรูปขบวนโจมตีด้วยการขยายปลายปีกทั้งสองด้านออกในคราวเดียวกันแม้การยิงขณะเคลื่อนที่จะได้ผลน้อยแต่นั่นก็ไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักสิ่งที่ต้องการและต้องปฏิบัติก่อนเป็นอันดับแรกคือ ป้องกันการถูกโอบล้อมด้วยการเตรียมเป็นฝ่ายโอบล้อมเสียเองดำเนินกลยุทธ์ก่อนเพื่อให้ศัตรูพะวงกับการป้องกันตัวเองมากกว่าการรุกเข้าหา ปฏิบัติการทั้งสองขั้นตอนนี้อยู่ภายใต้การยิงกดจาก RPG โดยมีอากาทำหน้าที่เป็นตัวเสริมคอยยิงตอดจุดนั้นนิดจุดนี้หน่อยอาศัยว่ามีความคุ้นเคยกับภูมิประเทศเป็นอย่างดีมาก่อนทั้งรู้จริงและทั้งที่เดาเอา เวียดกงแยกย้ายกระจายกำลังเป็นหน้ากระดานคนหนึ่งเข้าแหล่งวางตัวได้เราช่วยยิงคุ้มครองคนที่ยังเข้าไม่ถึงคนที่กำลังเข้าต้องตรวจสอบพื้นที่ด้านหน้ากับหลีกเลี่ยงไม่ให้เข้าซ้ำแหล่งกับคนอื่น ไม่ถึง3 นาทีเสียง RPG อากาก็เริ่มเบาลงเหลือจำนวนไม่กี่กระบอกที่ยังดำรงการยิงต่อจุดเป้าหมายสงสัยครั้นเห็นว่าไม่มีปฏิกิริยาใดๆตอบโต้อีกทั้งไม่มีผลของการปรากฏตัวออกมาให้เห็นทั้งหมดจึงยอมยุติการยิง ไอ้หมาป่าไอ้พยัคฆ์นักล่าทหารอเมริกันคู่แรกที่มีโอกาสเด็ดชีพเวียดกงเกมเสี่ยงตายครั้งนี้ได้ผลสะใจคุ้มค่าการลงทุนจริงๆหลังเสร็จสิ้นการยิงที่สิบเอกเฟอร์ดิโนซัดไอ้เวียดกงลงไปดาวดินและก่อนที่จรวด RPG อากานัดแรกจะทันได้กระทบเป้าหมายนั้นทั้งสองคาดการสถานการณ์ไว้ก่อนแล้วว่าเกมการรบต้องออกมาในรูปแบบนี้แน่จึงไม่เป็นปัญหาข้อยุ่งยากต่อการรับมือข้าศึก พลทหารกาเซลพุ่งไปทางขวาแล้วกลิ้งตัวต่อไป 3-4 รอบเข้าแฝงหลังโคนไม้ใหญ่เตรียมเผชิญหน้าข้าศึกทางด้านตะวันตกพร้อมๆกับสิบเอกเฟอร์ดิโนมาจากทางไหนก็พุ่งตัวกลับไปทางนั้นชาร์จเร็วรวดเดี่ยวเป็นระยะทางยาวเกือบ30 ก้าวเข้าไปอาศัยเบียดตัวในซอกง่ามไม้ขนาดใหญ่กว่า2คนโอบเหลือบสายตากลับมามองทางด้านพลทหารกาเซลแวบหนึ่งแล้วหันมาสนใจเหตุการณ์ด้านฝั่งตะวันตกต่อยาวไปถึงฝั่งทางใต้ การย้ายตัวเข้าแหล่งกำบังแห่งใหม่เป็นไปด้วยอัตราความเสี่ยงสูงที่สุดจรวด RPG หลายนัดระเบิดดักหน้ารอกระสุนอาก้าหลายชุดซัดโดนกิ่งไม้ใบไม้ร่วงให้เห็นกับตาบางนัดซัดลงดินจนฝุ่นฟุ้งกระจายแต่อเมริกันก็หาหวาดหวั่นไม่ยังคงรุกคืบหน้าต่อไปกระทั่งถึงแหล่งวางตัวใหม่จนเป็นผลสำเร็จโดยไม่มีคมกระสุนหรือสะเก็ดระเบิด RPG ระคายผิว จ่าซานโจกับลูกทีมอีก7คนจากระยะห่างด้านหลังของทั้งสองชุดนำเกือบ100 เมตรเห็นเหตุการณ์ด้านหน้าไม่ชัดเจนนักเพราะบางครั้งเขตการมองเห็นถูกบดบังด้วยแนวไม้พุ่มแต่ด้วยสัญชาตญาณบวกประสบการณ์ทำให้รู้ว่าทิศทางการยิงของ RPG และอาก้าเหล่านั้นต้องตรงสวนเข้ามาหาตนแน่จึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนเส้นทางรุกโดยยึดถือแหล่งกำบังเป็นหลักและพิจารณาเลือกจุดวางตัวเป็นอันดับรอง บนเส้นทางแนวรุกนั้นนักรบอเมริกันส่วนหลังมองเห็นตำแหน่งวางตัวของชุดนำสองคนเป็นอย่างดีเปรียบเทียบกับจุดยิงของเวียดกงที่ประกายไฟปากลำกล้องวูบวาบวูบวาบแล้วสามารถมองเห็นรูปขบวนหน้ากระดานโจมตีได้อีก หลายๆคนกระยิมยิ้มย่องพอใจยินดีชาร์จสวนเข้าหาตรงจุดนั้นโดยหาได้หวาดกลัวต่ออำนาจการยิงไม่ แนวรุกเวียดกงมีการขยายแนวให้กว้างยาวเตรียมปฏิบัติการโอบล้อมทำไมนักรบอเมริกันจะทำบ้างไม่ได้ในเมื่อความเคลื่อนไหวทุกย่างก้าวอยู่ในสายตาเช่นนี้หัวหน้าชุดสเกลขณะหมอบกำบังหลังโคนไม้เล็กๆพอปิดบังร่างให้รอดพ้นจากคมกระสุนได้ต้องเร่งอ่านเกมการรบอย่างรวดเร็ว เวียดกงทุ่มกำลังทั้งหมดเข้าหาชุดนำทั้งสองกำลังเวียดกงปฏิบัติการครั้งนี้ประมาณทั้งสิ้นไม่เกิน 25 คนแนวรุกเวียดกงขยายกว้างจนระยะเคียงระหว่างบุคคลกลายเป็นช่องโหว่แนวรุกของอเมริกันส่วนเสริมยังไม่เป็นที่เปิดเผย ก่อนที่เวียดกงจะเริ่มดำเนินกลยุทธ์เข้าตีโอบอย่างจริงจังต่อจุดวางตัวของไอ้หมาป่ากับไอ้พยัคฆ์นักล่านั้นนักรบใจหินอย่างจ่าซานโจก็สั่งการเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักรบอเมริกันสองคนทางปลายปีกด้านซ้ายรับหน้าที่เป็นตัวยิงล่อเบนความสนใจเปิดโอกาสให้ชุดยิงหลัก4คนชาร์จเข้ากลางทำการรบแบบตีเจาะเราแยกแนวเวียดกงออกจากกันเป็น2ฝ่ายเราให้2คนชุดนำทำการยิงต่อแนวเวียดกงปีกขวาและชุดยิงล่อเดิมทำการยิงต่อแนวปีกซ้ายทั้งหมดให้สร้างสถานการณ์กดดันต่อแนวเวียดกงทั้งด้านในและด้านนอกด้วยอำนาจการยิงที่น้อยแต่ได้ผล ไม่ถึง1นาทีหลัง RPG อาก้ายุติการยิงเวียดกงกำลังเร่งปรับรูปขบวนพร้อมกับค้นหาจุดที่ตั้งเป้าหมายอย่างแท้จริงทุกอย่างยังไม่เรียบร้อยอเมริกันก็เริ่มเปิดฉากการยิง มือยิงล่อประเดิมด้วย M16 ซัดใส่เป้าหมายระยะห่าง100 เมตรร่างเวียดกงหลังแหล่งกำบังโคนไม้ยืนเด่นหันสีข้างด้านขวารอศูนย์เล็งเด่นหลาอาก้าในมือกำลังสอดสายหาศัตรูยังเอาจริงเอาจังชั่วไม่นานก็ต้องตกเป็นเหยื่อสังหารตามเพื่อนสองคนแรกไปในขณะที่อีกคนหนึ่งของชุดมือยิงล่อจับเป้าไอ้ร่างเวียดกงที่กำลังนอนราบหลังแหล่งกำบังพุ่มไม้ระยะห่างไม่ต่างกันนักศูนย์เล็ง M16 จับภาพการเล็งประณีตได้ตรงจุดหัวกระบาลพอดีอเมริกันบรรจงประทับ M16 ทำการยิงแบบซิงเกิลชั่วเวลาไม่ถึงครึ่งอึดใจ หลังจากการยิงของมือยิงล่อคนแรกไม่นานก็สามารถปฏิบัติภารกิจเป็นผลสำเร็จ แนวรุกเวียดกงส่อเค้าของความปรวนแปรออกมาให้เห็นทันทีเมื่อพบการสูญเสียที่เดียวถึง2คนด้วยระยะเวลาห่างกันไม่ถึงครึ่งนาทีทุกคนต่างขยับตัวเตรียมหาแหล่งกำบังใหม่พร้อมสอดส่ายสายตาค้นหามือสังหารที่ไม่รู้ว่าดำดินมาจากไหนมาโผล่ที่นี่พร้อมกับความตายได้อย่างไรเป็นพัลวัน อาก้าสองกระบอกจับทิศทางโดยประมาณของแหล่งที่มาได้จัดการสาดกระสุนยิงสวนทันทีกับอีก2คนที่ตามมาสมทบด้วย RPG อาศัยเสียงดังกว่าซัดโคนไม้พุ่มแตกกระจุยทั้งก่ออาก้าซัดโดนเปลือกไม้มองเห็นบางส่วนแตกเวอร์กับบางส่วนกระเด็นปลิวไปในอากาศถึงกระนั้นจำนวนอาวุธฝ่ายเวียดกงก็หาได้สัมผัสผิวกายมือยิงล่อไม่ อเมริกันได้โอกาสยามเวียดกงกำลังเบนความสนใจไปหามือยิงล่อทั้งสองต่างพากันชาร์จหน้าลุกเข้าหาอย่างรวดเร็วหมายตาแหล่งกำบังเพื่อวางตัวควบคู่ไปกับการจดจำตำแหน่งประกายไฟปากลำกล้องไว้แล้วคลานคืบกระดึบล่างให้เข้าชิดติดต่อไปอีกเหลือระยะอีกไม่เกิน 30-50 เมตรการลุกเข้าสู่ช่องโหว่ของขบวนหน้ากระดานโจมตีก็จะเป็นผลสำเร็จโดยที่ยังไม่มีทีท่าว่าเวียดกงจะระแคะระคายหรือเตรียมการรับมือเอาเลย พลทหารกาเซลทันทีที่ประจักษ์กับผลการยิงของเพื่อนร่วมทีมจากแนวด้านหลังอาศัยจังหวะเสียงอาวุธของทั้งสองฝ่ายเป็นเครื่องกลบเกลื่อนเสียงเคลื่อนที่ของตัวเองทำท่าคลานต่ำหลบจากมุมซ้ายของพุ่มไม้กำบังไปทางมุมขวาพอเห็นแต่แรกแล้วว่าใต้โคนไม้ใหญ่เฉียงขวาราวๆ30 องศาระยะห่าง 30-50 เมตรมีมือ RPG คนหนึ่งกบดานรอจังหวะอยู่ตรงจุดนั้นสิบเอกเฟอร์ดิโนตรวจเห็นทั้งกำลังส่วนเสริมเริ่มใกล้เข้ามาจ่าซานโจอยู่หลังตรง 50 เมตรเตรียมเข้ามาเสริมพร้อมกับเห็นไอ้ม้าป่าย้ายเข้ามุมยิงแห่งใหม่จึงคิดเอาอย่างบางหมายตาได้เวียดกงสองคนหลังพุ่มไม้ด้านหน้าเฉียงซ้ายเล็กน้อยเป็นจุดหมายของการเล่นเกม M16 ของสองมือยิงล่อทำงานได้ผลเกินคาดเวียดกงกลุ่มใหญ่ 5-6 คนต้องเร่งรีบเปลี่ยนจุดวางตัวหาแหล่งกำบังปรับแนวเส้นเล็งใหม่ตั้งใจเต็มที่เกมนี้ตัวต่อตัวมีลุมหมายตำแหน่ง M16 ได้แล้วขอเวลาเพียงแค่ไม่ถึงอึดใจอากาทั้งหมดจะประเคนเข้าใส่เป็นการตอบโต้ที่เหนือกว่าแต่เกมนี้เวียดกงวางแผนพลาดไปถนัดเพราะมัวแต่ปักใจให้ศัตรู M16 คนเดียวจนลืมหลักเกณฑ์ทางยุทธวิธีไปว่าศัตรูไม่ได้มีมาคนเดียวหรือเท่าที่เห็นขณะนี้ทั้งกลุ่มขยับตัวผละออกจากแหล่งวางตัวเดิมได้ไม่เกิน2ก้าวไอ้สองคนจากฟากหนึ่งของพุ่มไม้จำเป็นต้องผันตัวไปอีกฟากหนึ่งโดยเหตุผล2ประการจุดวางตัวเดิมถูกศัตรูจับได้แล้วกับการเข้าจุดใหม่ก็เพื่อผลของการรวมอำนาจการยิง ตลอดเวลาของการขยับตัวเวียดกงไม่รู้เลยว่าตกอยู่ภายใต้การตรวจพบโดยอเมริกันส่วนรุกทันทีที่ไอ้สองคนหลังเข้าไปใกล้ไอ้สามคนแรกนั้นเป้าหมายจึงกลายเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นมาอย่างไม่ตั้งใจและแล้วอาวุธชนิดที่ไม่เปิดเผยแหล่งที่มาก็เริ่มประกาศศักดา โอ้ย โอ้ย M67 ระเบิดขว้างสังหาร2ลูกแรกระเบิดตัวเองบนอากาศบริเวณเหนือหัวตรงดิ่งของกลุ่มเวียดกงอีก2ลูกกระทบพื้นดินแล้วจึงระเบิดทั้ง4ลูกส่งเสียงกัปนาตกึกก้องกลบเสียงอากา M16 ประเภทปืนเล็กเสียสนิทท่ามกลางเสียงคำรามของระเบิดสังหารนั้นยังมีเสียงแหกปากร้องของคนดังมาให้ได้ยินชัดแม้กลุ่มควันเศษดินปนฝุ่นทั้งใบไม้กิ่งไม้หนาทึบบดบังจนมองไม่เห็นตัวเจ้าของเสียงแต่ก็ยังพอเดาออกว่าเกมสังหารคราวนี้ได้ผลเกินคาด สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างรวดเร็วปริมาณอากา RPG ที่หายไปชั่วครู่เริ่มกลับมาอีกครั้งเวียดกงระดมเปิดฉากการยิงอย่างพร้อมเพรียงทุกกระบอกสาดกระสุนเข้าใส่จุดสงสัยหรือบริเวณที่เคยตรวจพบอย่างหูดับตับไหม้หลายคนต้องเปลี่ยนจุดวางตัวหาแหล่งกำบังใหม่และเช็คเช่นเดียวกันมาตรการในการตรวจค้นก็ต้องพิถีพิถันรอบคอบยิ่งขึ้นด้วยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏแจ้งชัดแล้วว่าศัตรูไม่ใช่มีเพียงคนสองคนแต่อาจจะมีเป็น10หรือมากกว่านั้นแนวรุกเวียดกงถึงกับอาการหยุดนิ่งอำนาจการยิงไร้ผลเพราะเป็นการยิงแบบสุ่มเสี่ยงเวียงแหยิงออกไปก่อนตรงจุดไหนจุดใดก็ได้เพื่อหยุดยั้งศัตรูไม่ให้เคลื่อนไหว นักรบอเมริกันหน่วยสเกลทำหน้าที่แกะรอยนำร่องก่อนกำลังส่วนใหญ่เข้าบทขยี้ทำลายล้างขั้นเด็ดขาดทั้ง10คนดำเนินกลยุทธ์ได้สอดคล้องเข้ากับแผนเป็นอย่างดีในทันทีที่ M67 ทั้ง4ลูกคำรามขึ้นแล้วติดตามด้วยเสียงคนแหกปากร้องนั้นฝ่ายเวียดกงตระหนักดีว่าระเบิดเป็นของฝ่ายไหนเสียงคนร้องเป็นของฝ่ายใครหลายคนถึงกับชะงักงันลืมความเป็นความตายของตนยามอยู่ต่อหน้าศัตรูเสียสิ้น พลทหารกาเซลไอหมาป่าจ้องรอโอกาสนี้อยู่แล้วและเช่นเดียวกันกับสิบเอกเฟอร์ดิโนไอพยัคฆ์นักล่าก็ไม่ยอมน้อยหน้าหมายตาเหยื่อสังหารไว้แล้วเช่นกัน2คนทั้งสองนักรบอเมริกันฉวยจังหวะที่ M67 ระเบิดตัวเองสร้างความตะลึงงันให้กับเวียดกงเพ่นผุงออกมาจากแหล่งกำบัง M16 พร้อมในท่าประทับสะโพกนิ้วจดจ้องอยู่บนโกร่งไกสายตามองรอไว้ที่บริเวณเป้าหมายสองขาก้าวยาวออกมาได้เพียง3ก้าวไอเวียดกงคนเดียวปักหลักหมอบราบติดดินก็ปรากฏแก่สายตา อีกครั้งที่นักรบทั้งสองฝ่ายมีโอกาสได้ประจันหน้ากันตาต่อตาประสานกันนิ่งใบหน้าบึ้งแววตามีแต่ความเกลียดแค้นชิงชังนักรบอเมริกันขบกรามแน่นยืนนิ่งหันปากลำกล้อง M16 ชี้ไปยังร่างเวียดกงในท่านอนยังไม่ยอมยิงในทันทีที่ปะหน้ามันคล้ายอยากให้โอกาสสำหรับคนอาชีพเดียวกันสักครั้งแม้อยู่กันคนละฝ่าย เวียดกงถึงกับใจหายวาบอ้าปากค้างตะลึงงันประสาททุกส่วนหยุดทำงานอย่างกระทันหันเนื้อตัวชาวาบไปทางล่างรู้ตัวโดยสัญชาตญาณว่าสภาพความพร้อมสำหรับการต่อสู้ของตนเองขณะนี้ไม่มีเอาเสียเลยตำแหน่งทิศทางหันด้านข้างให้ศัตรูเพียงแค่ขยับยกอาก้าขึ้นมาเท่านั้นกระสุนขนาด 5.56 คาลิเบอร์ในมือศัตรูจะสาดออกมาทันทีโอกาสรอดคงไม่มีอีกแล้วความตายอยู่ห่างเพียงระยะไม่กี่ก้าวทุกอย่างเห็นชัดเจนด้วยตาขณะร่างกายยังมีลมหายใจ นานนับอึดใจใหญ่ที่ไอ้หมาป่ายืนจ้องนิ่งร่างเวียดกงอยู่อย่างนั้นกระทั่งเสียงแหกปากร้องของเหยื่อสังหาร M67 สิ้นสุดลงไอ้เวียดกงแม้รู้ว่าไม่มีโอกาสพลิกผันสถานการณ์ไปสู่ความได้เปรียบเหนือศัตรูได้แต่ด้วยสัญชาตญาณแห่งนักรบที่ได้รับการปลูกฝังมาให้ต่อสู้แม้มองเห็นความตายอยู่ตรงหน้าพริบตาเดียวไอ้เวียดกงตัดสินใจขยับอากาเตรียมยกขึ้นประทับบ่าหมายเปิดฉากการยิงก่อนและแล้ววินาทีสุดท้ายของการมีชีวิตของมันก็มาถึง M16 พ่นกระสุนชุดยาวเข้าใส่ร่างเวียดกงในท่านอนราบหมาป่ากดไกพรวดเดียวกระสุนเกลี้ยงแม็กทั้ง20นัดไม่มีแม้แต่นัดเดียวหลุดออกจากร่างเป้าหมายเวียดกงเดนตายถึงคราวชะตาขาดไม่มีโอกาสแม้จะส่งเสียงแหกปากร้องเพราะนัดแรกเจาะเข้ากลางแสกหน้าทะลุทะลวงขวานเนื้อสมองจนแหลกกระจุยศูนย์รวมประสาทถูกทำลายลงอย่างฉับพลันไม่อาจสั่งงานหรือรับรู้อาการเจ็บปวดได้ สิบเอกเฟอร์ดิโนไอพยัคฆ์นักล่าโชคดีได้สร้างวีรกรรมเหนือกว่าไอ้ม้าป่าช่วงที่ผละตัวออกมาจากแหล่งกำบังเตรียมประจันหน้าเวียดกงนั้นเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มันกำลังจะย้ายจุดวางตัวพอดีตำแหน่งเผชิญหน้ากันตรงๆจึงเปลี่ยนเป็นไอ้ม้าป่าอยู่ด้านหลังเวียดกงยังไม่ตั้งใจนักรบอเมริกันใจกล้าเกินคาดไม่ต้องการเป็นหมารอบกัดยิงคนทางด้านหลังให้เสียศักดิ์ศรีจึงส่งเสียงร้องเรียกให้เวียดกงหันกลับมา ไอ้สัตว์นรกกูอยู่นี่เว้ย เหยื่อสังหารสองคนยืนเคียงกันห่างไม่เกิน5ก้าวกำลังตัดสินใจว่าจะเข้าหาแหล่งกำบังจุดไหนในแนวด้านหน้าระหว่างทิศทางการมาของเสียง M67 กับเสียง M16 บางส่วนควรเลือกจุดไหนลุกเข้าหาหรือหลบซ่อน พลันเสียงตะโกนเรียกที่ไม่ใช่ภาษาของตนดังขึ้นทางเบื้องหลังระยะห่างของเสียงไม่เกิน 10-15 ก้าวเพียงแวบเดียวเวียดกงก็รู้ว่านั่นคือเสียงศัตรูประสาทสัมผัสส่วนลึกเริ่มเห็นความตายแล้วในขณะที่สมองยังไม่ยอมสั่งงานให้เหลียวกลับหลังทั้งสองเวียดกงตกอยู่ในห้วงอาการตะลึงเพียงชั่วประเดี๋ยวเดียวสัญชาตญาณนักสู้ก็เริ่มปรากฏคนซ้ายเตรียมขยับตัวหลบออกทางด้านข้างส่วนคนขวาเตรียมตัวล้มตัวลงหมอบปฏิบัติการนี้เพื่อแยกกลุ่มให้ศัตรูทำการยิงตามไม่ทันหรือไม่ก็ต้องใช้เวลามากกว่าปกติเท่านั้นถือเป็นแนวทางแก้ปัญหาเบื้องต้นที่ดีที่สุดเท่าที่สามารถกระทำได้ในยามหน้าสิ่วหน้าขวานเช่นนี้แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างสายเกินแก้เสียแล้วพระเจ้าไม่เข้าข้างเวียดกงอีกต่อไปในขณะเดียวกันนรกกลับเปิดประตูทวารกวักมือเรียกอยู่บ่อยๆทันทีที่ทั้งสองคนขยับตัวเท่านั้น M16 ก็สาดกระสุนออกไปทันทีเหมือนกัน มือสังหารระดับฉายาพยัคฆ์นักล่าซัดไอ้คนเตรียมออกทางด้านข้างก่อนแล้วกดลำกล้องลงต่ำเล็กน้อยประเคนกระสุนชุดสุดท้ายในแม็กใส่ไอ้คนที่เตรียมล้มตัวลงนอนราบผลการยิงทั้งสองชุดต่อเนื่องเข้าเป้าอย่างแม่นยำร่างเป้าหมายถึงกับผวาแอ่นตัวตะกายอากาศทิ้งอากาคู่ชีพลงดินอย่างไม่ใยดีส่งเสียงแหกปากร้องโหยหวนได้ยินจนทั่วเขตปะทะกระทั่งล้มลงถึงพื้นดินแล้วลมหายใจยังไม่สิ้นทันทีทันใดไอ้เวียดกงเดนตายยังสามารถกระเสือกกระสนบิดเนื้อตัวด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสเลือดสดๆสีแดงฉานไหลลาดลงดินคลุกกับฝุ่นเป็นสีดำส่งกลิ่นคละคลุ้งเหม็นเอียนสักครู่อาการดิ้นเฮือกสุดท้ายก็หมดลงวิญญาณถูกส่งลงนรกเรียบร้อยตามเพื่อนไปอีกคน เพียงไม่กี่วินาทีหลังเสร็จสิ้นเกมสังหารเวียดกงคู่นั้นสิบเอกเฟอร์ดิโนพลาออกไปชาร์จตัวเข้าแหล่งกำบังด้านขวาพร้อมกับจัดการถอดแม็กกระสุนเก่าทิ้งแล้วยัดแม็กใหม่เข้าแทนที่กวาดสายตาสำรวจเห็นหัวหน้าชุดกำลังทำอะไรบางอย่างกับเวียดกงจึงตัดสินใจตามเข้าไปสมทบ